วันนี้ขอนำเสนอ พระพุทธหลวงพ่อชม จันทโชติ วัดสิงห์ อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี พระพุทธหลวงพ่อชมเป็นพระเนื้อตะกั่ว ซึ่งมีพุทธลักษณะคือ ด้านหน้าเป็นพระพุทธรูป ประทับนั่งสมาธิ สำหรับด้านหลังเป็นยันต์ หลวงพ่อชม จันทโชติ ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า ที่บ้านปืน ตำบลบ้านหม้อ อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี และท่านมรณภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก สิริอายุได้ เจ็ดสิบเอ็ด ปี สี่สิบเก้า พรรษา